โลกคู่ขนาน ชีวิตอีกแบบที่คุณไม่ได้เลือก คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งชีวิตที่คุณเป็นอยู่ มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตเดียวที่คุณมี คุณเคยนึกสงสัยหรือเปล่า ว่าถ้าวันนั้นคุณเลือกเดินไปอีกเส้นทางหนึ่ง วันนี้ชีวิตของคุณจะเป็นยังไง ลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณตัดสินใจต่างไปจากเดิมในวันนั้นคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน และมีความสุขหรือทุกข์กว่าเดิมหรือเปล่า บางที ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ อาจมีตัวคุณอีกคนที่ใช้ชีวิตอยู่อีกฟากของความจริง ตัวคุณที่กำลังเดินไปในเส้นทางที่คุณไม่ได้เลือก ตัวคุณที่กำลังทำสิ่งที่คุณไม่ได้ทำอยู่ในตอนนี้ โลกคู่ขนาน อาจฟังดูเป็นเพียงแค่เรื่องเหนือจินตนาการ แต่มันก็ชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองได้เสมอ หรือจริงๆ แล้ว ที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงกับชีวิตที่ไม่ได้เลือก มันอาจมีข้อความบางอย่างซ่อนอยู่ เพื่อให้คุณหันกลับมามองชีวิตที่คุณกำลังเป็นอยู่ในวันนี้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะทุกการตัดสินใจ ไม่ได้แค่เปลี่ยนเส้นทางที่เราก้าวเดิน แต่มันอาจสร้างโลกอีกใบหนึ่งขึ้นมา โลกที่เราไม่เคยมองเห็นแต่สัมผัสได้จากส่วนลึกของหัวใจ ถ้าตอนนี้คุณยังคงสงสัยในชีวิตที่ไม่ได้เลือก หรือกำลังตามหาคำตอบที่จักรวาลอาจกำลังบอกคุณอยู่ คลิปนี้อาจเป็นข้อความสำคัญที่จักรวาลกำลังส่งถึงคุณ เตรียมใจให้พร้อม แล้วเรามาค้นพบชีวิตอีกด้านหนึ่งของคุณไปด้วยกัน โลกคู่ขนานมีอยู่จริง หรือเป็นแค่จินตนาการ คุณอาจเคยได้ยินคำว่า โลกคู่ขนานจากหนังสือ ภาพยนตร์ หรือเรื่องเล่าลึกลับต่างๆ มานับครั้งไม่ถ้วน แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่า เรื่องพวกนี้มีความจริงซ่อนอยู่มากแค่ไหน ตามทฤษฎีทางฟิสิกส์ โลกคู่ขนานอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่จินตนาการที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่มันมีหลักฐานมาจากแนวคิดที่ว่า ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจชีวิตจะถูกแยกออกเป็นหลายเส้นทาง และแต่ละเส้นทางต่างก็มีตัวคุณอีกคน ที่กำลังใช้ชีวิตในแบบที่ต่างออกไปจากคุณในขณะนี้ ในทางจิตวิญญาณก็มีความเชื่อคล้ายกันว่า เราทุกคนมีชีวิตที่เชื่อมโยงกับมิติอื่น ๆ มากมายกว่าที่ตาเราจะมองเห็นได้ ทุกชีวิตที่แยกออกไปล้วนมีอยู่จริง และยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบๆ โดยที่คุณอาจไม่ได้รู้ตัว อาจมีตัวคุณอีกคนที่กล้าทำในสิ่งที่คุณไม่กล้า ตัวคุณอีกคนที่เลือกไปในที่ที่คุณไม่ได้ไป ตัวคุณอีกคนที่กำลังมีชีวิตอย่างมีความสุข หรือแม้แต่ทุกข์ทรมานกับการตัดสินใจที่แตกต่าง แม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นหรือพิสูจน์ไม่ได้ชัดเจน ว่าโลกคู่ขนานมีอยู่จริงหรือไม่ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไร เพราะประเด็นที่แท้จริงและสำคัญที่สุดก็คือ การที่เรารับรู้ว่ามีชีวิตอื่นอยู่ตรงนั้น มันทำให้เรากลับมาทบทวนชีวิตของตัวเองอย่างจริงจังอีกครั้ง และทำให้เรากล้าตั้งคำถามกับการเลือกของตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเราต้องการชีวิตแบบไหนกันแน่ และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางภายใน ที่ตัวคุณเองอาจไม่เคยสัมผัสมาก่อน ชีวิตที่คุณไม่ได้เลือก ส่งผลอะไรกับชีวิตที่คุณมีในตอนนี้ คุณเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกเสียดายกับการตัดสินใจในอดีตไหม ช่วงเวลาที่คุณแอบสงสัยอยู่ลึกๆว่า ถ้าตอนนั้นเราเลือกอีกทางหนึ่ง ชีวิตของเราจะดีกว่าที่เป็นอยู่หรือเปล่า หลายครั้งที่การนึกถึงชีวิตที่คุณไม่ได้เลือก กลับสร้างแรงกระเพื่อมบางอย่างขึ้นมาภายในใจของคุณ มันอาจสร้างความรู้สึกค้างคา ไม่มั่นใจ หรือแม้แต่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังกับชีวิตที่กำลังดำเนินอยู่ ยิ่งคุณจินตนาการถึงเส้นทางที่ไม่ได้เดินไปมากเท่าไหร่ ความรู้สึกขาดหายก็อาจยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจกำลังเผลอเปรียบเทียบชีวิตจริงของคุณ กับชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการนั้น และสุดท้ายคุณก็อาจเผลอลืมที่จะมีความสุขกับชีวิตที่คุณมีอยู่จริงๆ การที่คุณรู้สึกเสียดายกับสิ่งที่ไม่ได้ทำอาจไม่ได้หมายความว่าคุณเลือกผิด แต่มันคือข้อความสำคัญที่กำลังสะท้อนกลับมาบอกคุณว่า ลึกๆแล้วคุณอาจมีบางอย่างที่ยังไม่เคยทำ หรืออาจเป็นการเตือนให้คุณกลับมาทบทวนอีกครั้ง ว่าคุณต้องการอะไรจากชีวิตในวันนี้กันแน่ เพราะชีวิตที่คุณไม่ได้เลือกนั้น ไม่ได้มีหน้าที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กับชีวิตที่คุณมี แต่มันมีไว้เพื่อสะท้อนว่าสิ่งที่คุณโหยหาในชีวิตจริงคืออะไร วันนี้คุณอาจไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางที่สมบูรณ์แบบ แต่เส้นทางที่คุณเลือก คือชีวิตจริงที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลง และสร้างสรรค์ให้ดีที่สุดได้ในทุกๆวัน บางทีสิ่งที่คุณไม่ได้เลือก อาจกำลังบอกให้คุณกลับมาใส่ใจชีวิตที่คุณเลือกแล้วให้มากกว่าเดิมก็ได้ ข้อความที่โลกคู่ขนานกำลังบอกคุณ คุณอาจเคยสงสัยว่าทำไมบางครั้ง คุณถึงรู้สึกเหมือนมีใครอีกคนกำลังเรียกหาคุณจากที่ไกลๆ เป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย แต่กลับชัดเจนเหลือเกินในใจของคุณ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะลึกๆแล้วโลกคู่ขนานกำลังพยายามส่งข้อความบางอย่างถึงคุณอยู่เสมอ ทุกครั้งที่คุณพบว่าตัวเองกำลังคิดถึงเส้นทางที่ไม่ได้เลือก มันอาจกำลังบอกคุณว่าคุณมีสิ่งที่ยังไม่ได้ค้นพบ มีศักยภาพบางอย่างที่คุณเก็บซ่อนเอาไว้ลึกๆ หรือบางทีคุณอาจกำลังละเลย ความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง โลกคู่ขนานไม่ได้มาทำให้คุณเสียดายชีวิตที่เลือกไปแล้ว แต่มันเกิดขึ้นมาเพื่อสะท้อนให้คุณเห็นว่า ในใจของคุณมีพื้นที่บางส่วนที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม หรืออาจเป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่า คุณต้องกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูดีๆว่า ชีวิตอีกแบบที่คุณเฝ้าคิดถึง มันมีอะไรที่แตกต่างจากชีวิตจริงในวันนี้บ้าง และสิ่งนั้นแหละ คือสิ่งที่คุณกำลังขาดอยู่ในชีวิตจริงใช่หรือไม่ การที่คุณยังรู้สึกผูกพันกับชีวิตที่ไม่ได้เลือก อาจเป็นเพราะจักรวาลอยากเตือนคุณว่า ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณรัก หรือสิ่งที่คุณอยากทำมาตลอด ชีวิตในโลกคู่ขนานกำลังส่งเสียงเรียกให้คุณตื่นขึ้น เพื่อที่วันนี้คุณจะได้หันกลับมาใส่ใจชีวิตที่คุณมีอยู่ และใช้โอกาสที่ยังเหลืออยู่ตรงหน้า ในการสร้างชีวิตที่มีความหมายสำหรับตัวคุณเองอย่างแท้จริง จงยอมรับและปลดปล่อยชีวิตที่ไม่ได้เลือก หากวันนี้คุณยังรู้สึกติดค้างอยู่กับเส้นทางที่ไม่ได้เลือกเดินไป หรือการตัดสินใจที่ไม่ได้ทำในอดีต มันอาจถึงเวลาที่คุณจะหยุด แล้วกลับมาทำความเข้าใจกับชีวิตจริงของคุณในตอนนี้อย่างตรงไปตรงมา ชีวิตที่คุณไม่ได้เลือกนั้น ได้ทำหน้าที่ของมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของมันคือการแสดงให้คุณเห็นถึงความปรารถนาภายในตัวคุณเอง ที่ยังคงเรียกร้องการตอบรับจากคุณอยู่เสมอ แต่การยึดติดกับชีวิตที่เราไม่ได้เลือก ก็เหมือนกับการติดอยู่กับเงาของตัวเอง คุณมองเห็นมันได้ แต่คุณไม่สามารถกอดหรือสัมผัสมันได้จริงๆ วิธีที่ดีที่สุดในการปลดปล่อยตัวเองออกจากชีวิตคู่ขนานที่คุณสร้างขึ้นมานั้น คือการยอมรับอย่างแท้จริง ยอมรับว่าคุณได้เลือกเส้นทางนี้แล้ว และทุกเส้นทางที่เราเลือกย่อมมีบทเรียนสำคัญที่ถูกกำหนดมาให้เราเรียนรู้โดยเฉพาะ อย่าปล่อยให้ชีวิตที่ไม่ได้เลือก มาหยุดยั้งการเติบโตของคุณในวันนี้ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ล้วนมีความหมายและมีเหตุผลของมันเสมอ ลองมองชีวิตจริงที่คุณกำลังใช้เป็นเหมือนกระดาษวาดรูป ที่ยังเหลือพื้นที่อีกมากมายให้คุณสร้างสรรค์ แทนที่จะมัวแต่มองย้อนกลับไปในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ จงมองไปข้างหน้าในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ต่อจากนี้ จงเชื่อเถอะว่า ชีวิตที่ดีที่สุดไม่ใช่ชีวิตที่คุณไม่ได้เลือก แต่เป็นชีวิตที่คุณเลือกแล้ว และลงมือทำอย่างเต็มที่ เรามาเริ่มปลดปล่อยตัวเองจากโลกคู่ขนาน แล้วใช้ชีวิตในวันนี้ ให้คุ้มค่าที่สุดกันเถอะ เริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ จากทางที่คุณเลือกแล้ว แม้ว่าวันนี้ คุณอาจไม่ได้อยู่บนเส้นทางที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวคุณที่สุดแล้วในเวลานี้ แม้ว่าชีวิตที่คุณไม่ได้เลือก อาจดูน่าสนใจหรือสมบูรณ์แบบกว่า แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดคือชีวิตที่คุณมีอยู่จริงตรงหน้าในตอนนี้ ชีวิตที่ยังเปิดโอกาสให้คุณได้เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง และเติบโตได้อีกมากมาย อย่าให้การเฝ้าคิดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้ว กลายมาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตวันนี้ เพราะทุกวันใหม่ที่คุณตื่นขึ้นมา คือของขวัญที่จักรวาลกำลังส่งให้คุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ลองหันกลับมาถามตัวเองดูว่า ในชีวิตนี้คุณมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำ หรือมีความฝันอะไรที่ยังไม่ได้ลองทำให้มันเกิดขึ้นจริงบ้าง แทนที่จะเสียเวลาเสียดายเส้นทางที่ไม่ได้เลือก ลองใช้พลังงานนั้นมาสร้างชีวิตที่คุณเลือกแล้วให้สวยงามที่สุด เพราะไม่มีชีวิตใครที่สายเกินไปสำหรับการเปลี่ยนแปลง และไม่มีการตัดสินใจใดที่ผิดพลาดจนแก้ไขไม่ได้ หากวันนี้คุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเส้นทางที่คุณเดินอยู่นั้นยังไม่ใช่ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ให้ตัวเอง อย่ากลัวที่จะสร้างชีวิตในแบบที่คุณรักจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตที่มีความหมายมากที่สุด คือชีวิตที่คุณเลือกเอง ไม่ใช่ชีวิตที่คุณแค่คิดและฝันถึง วันนี้จงเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณเลือก และก้าวเดินไปอย่างมีความสุขด้วยหัวใจที่เบาสบาย เพราะชีวิตที่คุณกำลังมีอยู่ในขณะนี้ คือชีวิตที่ดีที่สุดที่จักรวาลเลือกมาให้คุณแล้ว ชีวิตที่ไม่ได้เลือก อาจเป็นเหมือนภาพสะท้อนที่คอยบอกคุณเสมอว่า ในใจคุณยังมีความต้องการที่ยังไม่ถูกเติมเต็ม แต่มันไม่ได้มีไว้ให้คุณจมอยู่กับอดีต หรือใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกเสียดายตลอดไป เพราะสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ชีวิตที่คุณไม่ได้เลือก แต่คือชีวิตจริงที่คุณกำลังเลือก และกำลังสร้างมันในทุกๆวัน อย่าลืมว่า ทุกการตัดสินใจของคุณมีความหมาย และทุกเส้นทางที่คุณเดิน ล้วนมีเหตุผลที่จักรวาลตั้งใจไว้ให้คุณได้เรียนรู้และเติบโต ดังนั้นจงเลือกที่จะใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุข ยอมรับทุกเส้นทางที่คุณผ่านมา และโอบกอดทุกสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ ด้วยความรักและความเข้าใจ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตที่งดงามที่สุดคือชีวิตที่คุณเลือกแล้ว และตัดสินใจที่จะใช้มันอย่างเต็มที่ที่สุดในวันนี้ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ได้เชื่อมโยงกับชีวิตของคุณ คุณสามารถแบ่งปันเรื่องราว หรือความรู้สึกเกี่ยวกับชีวิตอีกแบบที่คุณไม่ได้เลือกให้เรารู้ได้ ในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่องประตูสู่จิตจักรวาล และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อความดีๆ จากจักรวาล ที่จะช่วยให้คุณเติบโต และเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น